สี่ราศี ดวงมหาโชค รวยแบบติดจรวด สวัสดีค่ะทุกคน ในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะ เป็นวันแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ วันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ ดาวพฤหัสโคจร ทำให้ดวงชะตาราศีมีการเปลี่ยนแปลงค่ะวันนี้เรานำคำทำนายของอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ในรายการโหนกระแสที่ได้พูดคุยถึงประเด็นปรากฏการณ์ดาวพฤหัสย้ายในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของแต่ละราศี แต่จะมีอยู่สี่ราศีค่ะ ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนชนิดที่ว่าดวงมหาโชค รวยแบบติดจรวด ได้จับเงินล้าน เป็นจุดเปิดและจุดเปลี่ยนของชีวิต และสี่ราศีที่ว่านี้ก็คือ หนึ่ง ราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม เริ่มจากราศีเมษ ที่ถือว่าเป็นราศีดวงเมือง โดยคนเกิดราศีเมษในช่วงหลังสงกรานต์ เป็นจุดแห่งการเริ่มต้น จุดแห่งการเปลี่ยนแปลง และจุดแห่งความหวัง แต่หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนไปแล้วดาวพฤหัสย้ายไปอยู่เรือนการเงินการคลังของราศีเมษเป็นเวลาหนึ่งปี แปลว่าจะรวยติดจรวดประสบความสำเร็จ มีโชคลาภในการทำมาค้าขาย ในการทำมาหากิน คนเกิดราศีเมษที่คิดจะทำอะไร ขอให้ลุยให้สุดกำลัง คุณจะรวยสุดๆในช่วงหนึ่งปีจากนี้ ส่วนเรื่องความรักก็ไม่ด้อย ดีพอๆกัน ราศีที่สองก็คือ ราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ย้อนหลังไปในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา มีราหูมาทับ ทำให้ดวงตกมากๆ แต่หลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาเริ่มพลิกฟื้น แต่ยังไม่ชุ่มฉ่ำเท่าไหร่ แต่หลังจากนี้หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นจุดเปิด จุดเปลี่ยนดวงชะตาของราศีพฤษภ ดวงชะตาจากนี้จะเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามา เรียกว่าดีแบบติดจรวด ส่วนหนึ่งมาจากดาวพฤหัสย้าย ในขณะที่เรื่องสุขภาพก็จะกลับมาดี จะหายขาดจากอาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่มานาน ราศีที่สามก็คือราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม จากดวงชะตาหลังสงกรานต์ช่วงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด จะเป็นจุดเปิดดวงชะตา ผู้ใหญ่และคนรักจะคอยสนับสนุน จะคอยส่งเสริม ยิ่งสร้างบุญ บุญก็จะยิ่งส่งเสริม อย่างต่อเนื่องยาวไปอีก สาม ปี ดี ดีแบบไม่มีหยุด เตรียมรุ่งเรืองและรุ่งโรจน์กันได้เลย ราศีที่สี่ก็คือราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม เป็นหนึ่งในราศีแม่ธาตุ จะได้รับสิ่งดีๆในปีนี้ จะรุ่งโรจน์ โดดเด่น หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป จะเป็นจุดแห่งการเริ่มต้น เป็นช่วงดวงมหาโชคมหาลาภ จะประสบความสำเร็จ โดดเด่นมากสุดในรอบ สิบสอง ปี ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง มีโอกาสในหน้าที่การงานอย่างมาก และจะได้งานโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามา อาจจะเหนื่อย เหนื่อยแต่ละครั้งจะได้คุ้มค่าเหนื่อยแน่นอน อาจจะได้กลับมา สิบยี่สิบ ล้าน ถือว่าเป็นจุดเปิดและจุดเปลี่ยนดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ